ตอนนี้หญิงแนนเขาอยู่ข้างหน้านะครับผมอยู่ข้างหลังเขานะผมวิ่งตามหลังรถ ตอนนี้ก็อยู่ไฟแดงนาน้อยนะครับ วันอาทิตย์นะฮะทุกคนรถค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ไม่ทันไฟแดงจ้อยนะครับเห็นหญิงแนนไปแล้วครับ เราติดไฟแดงแล้วเนี่ย พวกเลาะซ้ายกับเลาะซ้ายนะฮะ ไปแล้ว ไม่ว่ากันฮะอยากเลาะไปฮะเอาให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ อ้าวในซอยทำไมรถติดอ่ะทุกคน ปกติมันติดนะแต่ว่ามันจะติดวันธรรมดานะ แต่นี่ วันนี้ทำไมมันไม่น่าติดได้มันก็ติด 68อ่ะ ตอนนี้ก็4 โมงนะครับ4 โมง 4 โมงครึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมออกมาจากโรงโม่แล้วฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับทีนี้ผมพาไปดูหน้างานนะครับเป็นหน้างานที่ผมไปลงหินนะฮะอยู่ นิคมอุตสาหกรรมเกตวีนะครับ เป็นหินคลุกนะฮะประมาณ 50,000 คิวนะครับ โอ้ โห ทางเส้นนี้ผมบอกตามตรงเลยว่า มันค่อนข้างที่จะเละนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมออกมาอยู่ตรง เขาหินซ้อนนะฮะทุกคนนะครับนี่ครับ ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับไม่ได้ทำคลิปมาจากข้างในนะครับตอนนี้ออกมาอยู่ถนนใหญ่เส้น304แล้วนะครับ เส้น304ก็ตัดเข้านะครับต้องไปตัดเข้าเส้น3331นะครับ331ก็แยกออกไประยองนั่นแหละทุกคนนะครับ ตอนนี้หญิงแนนเขาอยู่ข้างหน้านะครับผมอยู่ข้างหลังเขานะผมวิ่งตามหลังรถ วันนี้ อยู่หน้าสุดแล้วนะฮะทุกคน คืออีก ทีมงานก็ พวกเสี่ยเอกพวกณรงค์ก็อยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็รถเสี่ยแมนอีก2คันนะครับตอนนี้เราเป็นพระเอกอยู่นะฮะ นำหน้าก่อนนะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะช้ากว่าเขานะครับ เพราะว่าทีมงานนั้นเขาแป๊บเดียวเขาก็ตามมาทันเราแล้วฮะทุกคน เรานี่เป็นตัวถ่วงเขานะตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่หรอกคือผมต้องช่วยหญิงแนนด้วยนะครับประคับประคองหญิงแนนไปด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ช้ากว่ามากนะครับเพราะว่าหญิงแนนเขาค่อนข้างที่จะเป็นเร็วนะครับเนาะ เขาถึงเขาจะไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ขับให้เราเห็นอะไรเงี้ยนะครับแต่พอ เขามาขับจริงๆจังๆนะเป็นคนที่หัวไวมากนะครับหญิงแนนนะครับ ถ้าเป็นบางคนเขาอาจจะยังไม่คล่องขนาดนี้นะครับแต่หญิงแนนคือเขาไปของเขาได้เองแล้วนะครับตอนนี้ก็คือปล่อยเขาไปได้เลยนะครับ ก็ไปเจอกันอยู่หน้างานอะไรประมาณนี้นะครับจะได้ไม่ต้องมารอกันเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดนะครับตัดไปเส้น331นะครับพอตรงไปเนี่ยมันจะไปอำเภอพนมสารคามนะฮะใช่ไหมอำเภอพนมนะครับ เราก็ตัดออกไปทางระยองนะฮะ ไปทางระยองไปทางชลบุรีนะครับไปทางนี้ ตรงนี้มีจุดพักรถด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูเส้นทางกันด้วยนะครับว่าเส้นทางมันเป็นยังไงนะฮะ เส้นทางเส้นนี้ผมบอกได้เลยว่า มันส่วนมากมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะมันวิ่งลำบากนิดหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับรถเล็กก็อาจจะเยอะ เดี๋ยวเราวิ่งขวากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนที่เราวิ่งมานะครับมันจะขึ้นมอมานะฮะทุกคน รถเปล่าเนาะรถเปล่าก็จะขึ้นมอนะครับพอ รถหนักนะครับเราก็จะลงมออย่างเดียวนะฮะมันก็สบายนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องไปดันมอมากนะฮะ เห็นไหมนะครับอันนี้คือมอนะ อันนี้คือเราลงมอ ไหลลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องแตะคันเร่งคอยเลี้ยงเบรกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่อย่าปล่อยไปให้สุดนะปล่อยให้สุดหย่อนเลย90แน่นอนนะครับถ้าเราส่งมา นี่ก็ไม่ถึงนะวันนี้ก็ประมาณ80กว่าๆนะผมจะเลี้ยงให้มันอยู่ประมาณ80แล้วกันนะครับ เพราะผมว่า90สำหรับ26แล้วมัน ค่อนข้างที่จะ ฝืนเครื่องนิดนึงนะ พอลงมาตรงนี้เราก็จะเหยียบ90เพื่อที่จะขึ้นมอไปนะครับกำลังมันจะได้ไม่ตกนะทุกคน พอ26ถ้าได้กำลังตกแล้ว มันขึ้นยากนะฮะขึ้นยาก ก็ขึ้นได้นั่นแหละนะครับแต่ขี้เกียจไปถอนเกียร์ใหม่อีก นะครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะฮะ ขึ้นลงขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะฮะ อนาคตผมว่ามันน่าจะทำเป็น4เลนอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าดูจาก เสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าค่อนข้างที่จะห่างนะฮะมันขยายได้อีกเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็คงจะ ได้แค่นี้ก่อน แต่ถ้าเป็น4เลนนี่ผมว่ามันน่าจะวิ่งง่ายกว่านี้นะครับ เพราะเลนซ้ายอ่ะ จะให้รถใหญ่อยู่เลนซ้ายอย่างเดียวมันก็วิ่งลำบากนะเพราะมันเจอรถช้านะครับเวลา เราลงมออะไรเงี้ยนะครับถ้าเราไปแตะเบรกปุ๊บเราไม่ได้ส่งไปขึ้นมอฝั่งนู้นนะ อันนี้ก็เป็นมออีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็ ต้องส่งจากตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่า มอตัวนี้ จะค่อนข้างที่จะ ไม่สูงมากแต่ว่ามันจะชันนะครับ ไม่สูงมากแต่ว่ามันชันคืออะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ครับมันไม่สูงครับแต่ว่ามันเป็น มอที่แบบมันยาวครับนะ แล้วกำลังรถเราก็จะตกลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยว่าส่งไปมันจะได้ไม่หมดนะครับจะได้ขึ้นอยู่ปลายมอพอดีนะ นี่ทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่สูงหรอกนะครับ แต่คล้ายว่ามันลาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลาดขึ้นไปเรื่อยๆมันยาวนะครับยาว อันนี้ก็หมดแล้วเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่70แล้วอ่ะเมื่อกี้ส่งมา90นะครับส่งมา90ถ้าส่งมาถ้าวิ่งมา60ยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนเกียร์นะฮะ แต่เนี้ยคือผมส่งมาไง ส่งมาเพื่อที่จะให้มันไม่ต้องได้เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ให้มันขึ้นมอได้พอดีนะครับแล้วก็เราก็จะได้ลงมอต่อไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็อยู่ไฟแดงนาน้อยนะครับ วันอาทิตย์นะฮะทุกคนรถค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ไม่ทันไฟแดงจ้อยนะครับเห็นหญิงแนนไปแล้วครับ เราติดไฟแดงแล้วเนี่ย เข้าใจ จบกาว ไม่ทันไฟแดงจ้อยนะครับไฟแดงนาน้อย ก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับก็อย่าลืม ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับใคร จะถมที่นะครับอยู่โซนบริเวณ ชลบุรีนะครับสมุทรปราการหรือว่าฉะเชิงเทรานะครับ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับเพราะว่าผมมีทีมงานที่ สามารถ ถมที่ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับใครจะถมที่แบบว่าต้องการใช้หินดิน ทรายนะครับ ก็ติดต่อมาได้แล้วกันนะครับจากเที่ยวเดียว2เที่ยว3เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ส่งให้นะครับและราคาก็ไม่แพงนะครับทุกคน นะ ติดต่อกันมาได้นะครับผม ไข่ข้าวฮะ ไฟแดงนี้เขาชอบมีไข่ข้าวขายนะครับ ผมมีตังค์มากวะ อยากจะกินไข่ข้าวมากเลยนะฮะ แต่ว่าหญิงแนนไม่ค่อยให้ผมพกตังค์นะครับกลัวผมเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ อาจจะไม่มีแล้วนะทุกคน อยากกินนะ ไม่มีอ่ะไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีในกระเป๋าก็ไม่มีด้วยมีแต่โอนได้ เศร้าใจครับ ทางตรงนี้โคตรขี้เหร่อะทุกคน เลย ไฟแดงนาน้อยมานะ ถ้าจะวิ่งไม่ได้เลยนะครับผมต้องวิ่งคร่อมเลนหน่อย เดี๋ยว นี่ผมขอคร่อมเลนสักนิดนึงนะครับต้อง แต่ว่าต้องแอบรถเล็กหน่อยนะครับ ทางมันค่อนข้างที่จะพังเยอะเลย ยังไงใครมาเส้นนี้นะครับ ก็ ระวังระวังกันหน่อยแล้วกันนะ ทางมันมีอยู่ช่วงนึงนะครับ ตรง ตรงตาช่างบ่อเนี่ยตาช่างบ่อมันจะมีตาช่างอยู่ตรงนี้นะ โอ้ทางแบบ มันเละสุดๆอ่ะ จริงๆแถวนี้มันก็ดินมันก็แน่นนะครับทุกคนเนาะ เนี่ยมันไม่ใช่ว่าพังอยู่เลนเดียวเลนขวามันก็พังนะครับเลนซ้ายนี่โคตรพังนะ เนี่ย ก็ป่าแล้วป่าเองนะครับไม่ยอมซ่อมนะฮะทุกคนทั้งที่มันเป็นทางหลักนะ ดูเลย โอ้โห อันตรายอ่ะนะอันตรายสุดๆอ่ะ แล้วรถใช้ความเร็วมานะครับ ชุดก่อนนี่เป็นหลุมเลยนะทุกคน ที่ผมต้องโยกออกไปวิ่งขวานะ ไม่ไหวอ่ะฝั่งนี้ ระยะทางมันประมาณนะครับจากโรงโม่มาก็ประมาณ30กว่าโล ไปกลับก็ประมาณ70โลนะครับโดยประมาณนะน่าจะประมาณผมไม่เคยจับ กิโลดูสักทีนะครับ แต่แดดสองตาโอ้ ขอโยกออกขวาหน่อยได้ไหมไม่มีรถมาพอดีนะ โยกออกขวานะ ซ้ายบ้างขวาบ้างนะฮะอย่าว่ากันนะครับทุกคน เพราะว่าซ้ายมันหลุมอะซ้ายหลุมแบบรุนแรงเลยอะ แต่ข้างหน้ามันมีป้อมนะฮะทุกคนมีป้อมทางหลวงนะ แต่ว่าวันไหนเขาอารมณ์ดีๆเขาก็จะมายืนโบกอยู่หน้าป้อมนั่นนะทุกคน <laughs> ระวังหน่อย แสง เป็นบ่อเลย ตก โอ้โหทางมันเป็นคลื่นด้วย มันไม่เป็นหลุมอย่างเดียวนะทุกคน มันเป็นลูกคลื่นด้วยนะปุ๊บปุ๊บแล้วผม ใส่ของมันหนักหน้าด้วยนะตอนนี้มันก็ โดดสับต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 ับเนาะสไตล์เทเลอร์นะ เริ่มมันเป็นอย่างนี้ เราเล่นเครื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่ทันหญิงแมนนะ โหเขาไปแบบเต็มคาราเบลเลยอะ เข้าซ้ายก่อนดีกว่า แต่รถเล็กก็แซงนะ แซงนะ ปล่อยเขาแซงมากนะเดี๋ยวก็บ่นเรา <laughs> อย่าไปแช่นะครับแช่ไม่ได้นะ แช่ก็บ่นเอาเลยนะ เจอบางคนเขาก็แซงซ้ายไปนะแต่บางคนก็แซงซ้ายมาก็มาตบเลยอีกต่างหากนะฮะ เอารถเล็กอะตบเรานะฮะทั้งที่เรารถใหญ่เขามาตบเราเฉย บางคนเขาอารมณ์ร้อนเนาะ ใช่นะฮะไม่ไกลครับทุกคนบอกตรงเลยว่าไม่ไกลนะฮะพอเอารถหนักมาเนี่ยใกล้มากๆนะ แบบมันวิ่งสบายนะครับมันวิ่งสบาย แล้วอีกอย่างก็คือมันวิ่งอยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับใกล้ใกล้ที่ผมพักด้วยเนาะเพราะว่าผมพักอยู่แปลงยาวอยู่แล้วนะครับลงเสร็จก็เข้าบ้านนะครับใกล้ๆนะครับ งานเข้าแล้วท่านผู้ชม รถติดไฟแดงอย่างยาวอะไฟแดงเกตเวย์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ มันเป็นเส้นทางที่เขากลับบ้านนะครับทางภาคอีสานทางสระแก้วอะไรไปทางนี้นะครับ นี่ ตอนนี้รถติด ยาวพอสมควรเลยนะครับ ไฟแดงเกตเวย์ เราน่าจะ ติดอยู่พอสมควรเลยนะ โอ้ นี่ครับแปลงยาวอีก5กิโลนะครับสัตหีบอีก116กิโลนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์นั่นแหละทุกคนตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับอีกไม่ไกลแล้ว อีกสักโลกว่าๆก็ถึงแล้วฮะ เลยไฟแดงไม่ไกลนะครับผม แต่ตอนนี้เราน่าจะติดไฟแดงประมาณ2รอบแล้วฮะทุกคน เนี่ยเขากลับบ้านนะฮะเห็นไหม วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาแบบ กลับต่างจังหวัดนะครับก็ พรุ่งนี้ทำงานก็แบบกลับมาทำงานกันเหมือนเดิมนะครับ พวกเลาะซ้ายกับเลาะซ้ายนะฮะ ไปแล้ว ไม่ว่ากันฮะอยากเลาะไปฮะเอาให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ แต่เราคงจะเลาะไม่ได้ฮะรถใหญ่เนาะ เลาะทีไรพวกด่าตลอดเลย <laughs> ขึ้นชื่อว่ารถใหญ่ทำอะไรก็ผิดนะฮะทุกคน ดราม่าตลอด เลาะ ไปครับ เดี๋ยวผมตามกฎเองเพราะว่าทางมันหมิ่นเนี่ยมันเลาะไม่ได้ไงถ้าเลาะได้เลาะแล้วเนี่ย <laughs> บังเอิญว่ามันเลาะไม่ได้นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะกดไลค์ ดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเพราะว่ายอดไลค์อ่ะมันจะเปิดการมองเห็น ให้ช่องนะครับทุกคนนะครับก็ขอคนละไลค์แล้วกันนะสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ ยอดดูอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็อยากจะทำนะครับ ตอนนี้มันเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่รายได้มันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับทุกคนอาจจะคิดว่ามันเยอะเนาะ แต่มันจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ทำด้วยใจรักล้วนๆแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาก็แพงๆนะครับแต่ละอุปกรณ์ที่ผม สั่งมาเนี่ยว่าจะเป็นโดรน GoPro นู่นนี่นั่นเยอะนะครับ คือ จะตีทุนคืนนี่คงจะยากพอสมควรนะครับ แดดส่องตา เอ้าฝั่งนู้นเข้ามากัน ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วทางนี้ทำไมยังไม่ปล่อยรถเลย ติด สนิทเลยฝั่งนี้พวกเลาะก็ติดนะฮะ เป็นของสติดนะฮะติดไปหมดเลยครับเนี่ย แถวยาวเลย ขยับยัง ยังไม่ขยับเลยครับทุกคน เศร้าใจ เอาไปครับไฟแดงรอบที่2นะครับมาเลยไฟแดงแล้วนะ หน้างานอยู่ตรงปั๊มคาเทคนะครับข้างหน้า แต่เราต้อง ตีไฟเลี้ยวซ้ายก่อนนะทุกคนเพราะว่า รถเล็กเลาะฝั่งซ้ายเยอะนะฮะ ต้องตีไฟให้สัญญาณเขาก่อนนะเพราะว่า เราจะได้เข้าซ้ายได้นะเขาเลาะซ้าย โอ้ ตกหลุม หญิงแนนตามหญิงแนนไม่ทันเลยอ่ะนะฮะไม่รู้แกไปถึงหน้างานแล้วมั้งวันนี้นะ นางไวมากนะฮะ ผมระดับมือโปรผมยังตามไม่ทันอ่ะคิดดูเถอะเอาไปขนาดไหนฮะ <laughs> เอา เข้า อ้าวในซอยทำไมรถติดอ่ะทุกคน ปกติมันติดนะแต่ว่ามันจะติดวันธรรมดานะ แต่นี่ วันนี้ทำไมมันไม่น่าติดได้มันก็ติด ถึงไหนเอ่ย อยู่ช่วงเวลาเขานะครับช่วงเวลาเขารถติดคือช่วงนี้เลย ติด แสดงว่าเขาทำโอกันแน่นอนนะฮะ ทำงานวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้ แถวอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เขาหยุดนะฮะหยุดวันอาทิตย์ครับ ใช่ไหม หน้างานอยู่ตรงนี้นะครับเป็น เขาว่าน่าจะเป็นบริษัทเบทาโกนะครับทุกคน เอาหินคลุกมาทำแท่นนะครับวางไซโลหัวอาหารสัตว์นะครับ ยิงแนนจอดอยู่ข้างในแล้วนะ เลี้ยวเข้าไปนะครับหน้างานค่อนข้างจะกว้างนะครับทุกคนกว้างนะ กว้างมากเลยแหละนะฮะ นู้นยิงแนนอยู่ข้างในแล้วอะฮะอยู่ที่ถอยเทแล้วอะ เรายังอยู่นี่อยู่เลยฮะ ไปไปมาดินตรงนี้ไม่แน่นซะแล้วนะฮะตอนแรกก็แน่นๆดี ไปไปมาเอาหน้าดินมาใส่ไม่แน่นเลยนะฮะ ยุบเฉยเลยนะครับเห็นไหม เก็บบังฝุ่นให้ด้วยนะ แน่นอนจริงๆ โอ้โหเสียง ช่วงล่างลั่นปักปักปักเลยอะ เหมือนต้องการจะระบีอะ อ๋อจะถอยเข้าช่องนี้นะครับ มัน ถอยไม่ได้มั้งนะฮะ จะพับแล้วพับแล้วพับเกินแล้วพับเกินต้องโยกหน้าใหม่ยิงแนนโยกหน้าใหม่ โยกหน้าหักไปซ้าย จะให้เข้าไปถอยข้างในนู่นหรอมั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบังฝุ่นรอดีกว่าทุกคนนะครับ ระหว่างที่เขาถอยดั้มอยู่นะไม่รู้ว่าจะถอยเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะ มันจะได้ป่ะนะ เก็บบังฝุ่นดีกว่า เดี๋ยวเหยียบบังฝุ่นเจ้าของขาดโอ้โหเปื้อนเละเลย ไม่เก็บแล้ว ดันไปเลย ยกหน้ามา ยกหน้ามายกหน้ามาทางนี้
เขาให้ยกเลย
ยกเลยเหรอ ยก หายก เร่งแรง หน้าไป ลงลงลง เก็บบังฝุ่น เดี๋ยวดิ อันนี้ก็จะวิ่งหนีเราอย่างเดียวเลยเรายังไม่ได้เก็บบางฝุ่นลงเลย โอ้โหเละเลยนะครับรถน้ำไปเละเลยนะฮะ ดีเราจะได้ถอยใกล้นะฮะจะได้ไม่ต้องเก็บบางฝุ่น เก็บไม่ได้เปื้อนหมดเลยนะครับนี่ตอนนี้ โอ้โห แกรถน้ำสเละเลย อันนี้คือรถที่เขาถอยลงไปนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นหลุมไหมฮะนั่นแหละนะครับลงไปในหลุมเนี่ยคือให้มันเต็มหลุมนะครับ2หลุมนะ ก็ไม่ใช่น้อยนะเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราถอยไปลงของก่อนดีกว่า เราต้องไปเอาอีกเที่ยวนะฮะ กลัวอะไรแต่กลัวเหยียบบางฝุ่นเจ้าของขาดได้เลยทุกคน อ่ะโอเค เนี่ยรีบลูกพี่ ยกแล้วฮะ นี่ครับลงหลุมแบบนี้เห็นไหม อ่ะเรียบร้อย ตัวดำอ่ะ อีกเที่ยวนะป๋า
นะ
อีกเที่ยวนะ
35
ฮะ
35
วันนี้เหรอ35เที่ยว เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยว มืดเลยนะ ครับไปครับทุกคน ไปท้ายคลิปครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนนะครับบรรยากาศหน้างานก็จะ แบบนี้แหละนะครับแต่ผมจะต้องไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผม หญิงแนนก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้หญิงแนนนำไปนะฮะเราก็ตามไปทีหลังไปนะฮะ ตัดลูกนะครับวิ่งดินอยู่ในนี้แหละครับอันนี้คือต้องถมหมดเลยนะฮะทุกคนเห็นไหมนะครับดินไม่พอแล้วนะครับ ก็ต้องถมดินให้เสมอถนนนะครับ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยอันนี้คือเห็นทั้งหมดที่กองไว้นะครับคือกองสต็อกไว้เพื่อ ให้10 ล้อนะครับทอยลงหลุมนะฮะ คงจะได้อยู่กันอีกยาวๆนะครับทุกคน ท้ายคลิป นะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ย้ำเลยนะครับกดไลค์เข้ามาดูคลิปก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ายอดกดไลค์ของผมมันน้อยมากนะครับยังไงก็ย้ำเตือน FC ทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่รับชมมาจนจบคลิปครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้าจะพาไปไหน คอยติดตามแล้วกันนะครับไปครับผม